รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
What does the fox say? What the fox say? What the fox say? What the fox say?
สวัสดีค่ะ พบกับมิ้นในรายการ Good Music ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปฟังเพลงเพราะๆที่สำคัญค่ะ ยังมีมิวสิกวิดีโอสวยๆนะคะ มาฝากคุณผู้ชม นอกจากนั้นค่ะ มิ้นยังมีเกร็ดความรู้นะคะ ความสวยความงามค่ะ แล้วก็อย่างอื่นอีกมากมายที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมตลอดทั้งหนึ่งชั่วโมงเต็มเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ปัจจุบันเทคโนโลยีและวิทยาการของโลกนะคะ ก้าวหน้าไปมากเลยค่ะทำให้เกิดสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ มากมายที่มาช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่มวลมนุษย์ จนทำให้สิ่งประดิษฐ์บางอย่างที่ครั้งหนึ่งนะคะ เคยฮอตฮิตได้รับความนิยมสุดๆ ตอนนี้กลับล้าสมัยไม่เป็นที่ต้องการค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทปคาสเซ็ตค่ะ แล้วคุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าเทปคาสเซ็ตเนี่ยถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกของเรามากกว่า ห้าสิบ กว่าปีแล้วนะคะ
เทปคาสเซ็ต นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งประดิษฐ์ที่ปฏิวัติวงการดนตรีของโลกเลยทีเดียวค่ะ ถือได้ว่าเป็นตัวแทนของ pop culture ด้านดนตรีที่ใครๆก็นึกถึง แต่ใครจะเชื่อว่าจนถึงตอนนี้เทปคาสเซ็ตถือกำเนิดมาบนโลกนี้นานกว่า ห้าสิบ กว่าปีแล้ว ความนิยมของเทปคาสเซ็ตพุ่งสูงขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หลังจากที่โซนี่เปิดตัวเครื่องเล่นพกพาอย่าง Walkman และนี่เองที่นำไปสู่ความโด่งดังเป็นพลุแตกของเทปคาสเซ็ต ในที่สุดเทปคาสเซ็ตก็ลามไปยังรถยนต์ส่วนบุคคลและกลายเป็นของประจำบ้านไปอีกหนึ่งรายการ
การกลับมาของเทปคาสเซ็ตในครั้งนี้จะยิ่งใหญ่ขนาดไหน เอาเป็นว่าต้องติดตามนะคะ หลังจากจบเพลงนี้ค่ะ Ugly Heart จากสาวๆ จี อาร์ แอล และ Happy จาก Pharrell Williams ค่ะ คุณผู้ชมคะแม้แต่ในญี่ปุ่นหรือแคนาดาเองก็เริ่มกลับมาใช้เทปคาสเซ็ตกันแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะมินแอบได้ยินมาว่า บริษัทยักษ์ใหญ่อย่างโซนี่ค่ะ เขามีโครงการจะปลุกกระแสเทปคาสเซ็ตให้คืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง ขึ้นชื่อว่าโซนี่นะคะ ต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วค่ะ
มาถึงปัจจุบันนี้คอเพลงส่วนใหญ่นิยมฟังเพลงผ่านเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม หรือไม่ก็ผ่านทางสมาร์ทโฟน ซึ่งส่วนใหญ่รองรับเปิดเพลงเป็นพวก เอ็ม พี สาม อยู่แล้ว หรือมีบริการเพลงออนไลน์ผ่านแอปมือถือด้วย แต่ล่าสุดเทปคาสเซ็ตกำลังจะกลับมาคืนชีพอีกครั้ง และการกลับมาครั้งนี้ไม่ธรรมดา เมื่อโซนี่ได้ประกาศในงาน International Magnetic Conference หรืองาน Intermac ที่ประเทศเยอรมนีว่าเทปคาสเซ็ตใหม่นี้มีความจุมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เทราไบต์ ที่จุได้มากขนาดนี้ก็เพราะเทคโนโลยี Sputter Deposition ใส่ความจุ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เทราไบต์ลงในฟิล์มเทปหรือแถบแม่เหล็กในม้วนเทปได้ เทปคาสเซ็ตรุ่นใหม่โดยโซนี่ร่วมมือกับ ไอ บี เอ็ม จะรองรับการ backup ข้อมูลที่สูงมาก งานนี้เป็นการกลับมาของเทปคาสเซ็ตที่ยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียว
โอ้โห ความจุขนาดนี้จะเอาไปทำอะไรกันคะเนี่ย แต่จะจุมากจุน้อยก็ไม่เท่าจุใจหรอกนะจ๊ะ วันนี้ค่ะมินเลยยังมีอีก สอง ซิงเกิลฮอตฮอต เอ็ม วี สวยๆ มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะกับ New Fame Chris Brown featuring Usher and Rick Ross ต่อด้วย Shake It Off จาก Taylor Swift ค่ะ กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองกันแล้วนะคะ และช่วงนี้ค่ะมินก็มีเกร็ดเคล็ดลับค่ะ ความสวยความงามมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมชอบสีอะไรคะสำหรับตัวมินเองค่ะมินชอบสีม่วง แล้วคุณผู้ชมล่ะคะชอบสีอะไร แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าสีเนี่ยมีอิทธิพลกับเรามากเลยค่ะ สามารถเปลี่ยนแปลงอารมณ์ของเราได้เลยนะคะ เอ๊ะมันจะเป็นไปได้ยังไงแล้วเพราะอะไรเราไปหาคำตอบกันเลยค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ เสียดายจังเลยค่ะ เวลาหมดลงแล้วนะคะ ถ้าใครเนี่ยยังอยากฟังเพลงเพลินๆ ดูมิวสิกวิดีโอสวยๆ แบบนี้กันอีก ยังไงก็ฝากรายการ Good Music ด้วยนะคะ ครั้งหน้าค่ะ มินจะนำเพลงเพราะๆ แล้วก็มิวสิกวิดีโอที่คัดแบบเจ๋งๆ มาฝากคุณผู้ชมเลยค่ะ แต่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ